ขอแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ Index Game Center ด้วยนะคะ เพจจริงมีติ๊กถูกปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เติมเกม LoL Wild Rift ได้ในราคาถูกสุดๆเลยทั้งรูปแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass รวมถึงยังเติมเกมใน Riot Games และเกมยอดฮิตต่างๆก็มีให้เลือกสรรมากมาย เติมถูกกว่าเติมเองแถมได้ Coin คืน ไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้ด้วยนะ ทั้งนี้เขายังมีโปรโมชั่นเรื่อยๆเลยทั้งหน้าเว็บไซต์และแฟนเพจ Facebook เติมได้ตลอดเวลาผ่านเว็บ index game dot in dot th มีแอดมินคอยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เขาให้บริการมามากกว่า สิบ ปี แถมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เคยมีประวัติโกงหรือเสียหายแน่นอน เติมได้ถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ค่ะ ที่สำคัญเลยสำหรับคนติดตามช่อง Heimerginger คุณจะได้รับโค้ดส่วนลดพิเศษจากเราไปเลยค่ะ ถ้าคุณกรอกโค้ด Heimerginger สิบ ในทุกๆแพ็ค จะได้รับส่วนลด สิบ บาทสำหรับ หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง โค้ดเท่านั้น และพิเศษมากเลยสำหรับแพ็ค หนึ่งหมื่น วายคอขึ้นไป คุณจะรับส่วนลดพิเศษ ห้าสิบ บาทเพียงกรอกโค้ด Heimerginger ห้าสิบ เท่านั้นนะคะ โค้ดมีจำนวนจำกัดอย่าลืมไปรีบใช้รีบกรอกกันนะ และที่สำคัญถ้าหากว่าเติมผ่านแฟนเพจ Facebook ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Heimerginger ด้วยนะคะ เขาจะได้มาจ้างเราต่อเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง Heimerginger เช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวสกินของ Cryptic Depths Miss Fortune ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสกินใหม่ล่าสุดของนางเลยนะตอนนี้ ส่วนตัวเราว่าเป็นสกินที่ดีที่สุดที่เคยมีมาเลยนะคะ Battle Bunny ที่เป็น Prestige ก็สู้ไม่ได้ ดูแค่ท่าโพสก็กินขาดแล้ว ดูเซนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay เลยนะคะ ว่านางจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับชมกันได้เลยค่ะ โอ้โห เข้าเกมมาก็รู้แล้วนะคะว่าคอนเซปต์มาจากสัตว์น้ำประเภทอะไร แมงกะพรุนเด่นมากเลยนะคะ แมงกะพรุนแบบตะโกน แต่สวยค่ะสวย ถ้าโพสมีการลอยเหมือนแบบอยู่ในท้องทะเลลึกนะคะ ยิ่งมากับ Home Guard Trail คือเลิศมาก ดูดิทุกคน กระโปรงคือความพริ้วความเลิศเวอร์ มา recall กันดีกว่า นี่ โอ้ย สวยเวอร์ มีบัลลังก์ให้ด้วยนะคะ ที่แพงเป็นเพราะว่าโมเดลบัลลังก์หรือเปล่า โมเดลนี้ก็ดูท่าทางจะแพงใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> เรากดมากับนิดาลีแล้วก็ตัวของมอร์กาน่าที่อยู่ mid lane นะคะ อุ้ยดูท่าเดิน ท่าเดินตอแหลมาก แต่เราให้ Battle Buddy ตอแหลกว่า อันนี้เหมือนเป็น feel แบบลอยๆ smooth smooth อยู่ในน้ำทะเลนะคะ โห แต่เราว่ามันแอบช้าไปนิดนึง <laughs> คือเดินช้าไปไหนคุณนะ มันจะลีลาเหลือเกิน เดี๋ยวมายิงให้ดูกันนะคะ ใน skill หนึ่งสิ เลิศเวอร์ แต่มันแอบเร็วไปนิดนึงนะ เราต้องลองมาดูกันนัดที่สองค่ะ ปักวอร์ดหน่อย อุ๊ย มีวอร์ด ปึ้ง อุ๊ย โดนด้วย ตัวที่เป็น อุ๊ย แฟดเลย ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของ passive นั้นก็สวยดีนะคะ เรามาโป๊กไปเรื่อยก่อน นี่ คือเรียกได้ว่า skill เห็นชัดมาก ลองลอง เออ โดนด้วย ความน่ารำคาญของ Miss Fortune ก็คือกระสุน poke นี่แหละค่ะ skill สองมันเป็นแค่แบบว่าทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นเฉยๆเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ที่เห็นได้ชัดสุดๆก็ทุก skill เลยค่ะ ยกเว้น skill สองแค่นั้นแหละ poke ไปก่อนนะคะ poke ไปก่อน เลิศเลิศฉ่ำฉ่ำดู skill สามสิ ปัวปัวอ๋อจางจัง รู้สึกเป็น skill สามที่จางมาก ยังไงของแมทเทอร์บันนี่ก็ยังกินขาดนะคะ วายเนื้อรีเราแรงมาก อุ๊ย เสียดาย ลืมดันเคลียร์เข้าป้อม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอก่อนนะเซราฟีน ฉันจะคิวเธอเดี๋ยวนี้แหละ อุ๊ยอุ๊ยระวังนะเนียรี อุ้ย เอ้า my god อ้าว ซายะ ไม่มีใครเห็นนะคะ เมื่อกี้ไม่มีใครเห็น แต่เซราฟีนตายก็ถือว่า win-win อยู่ค่ะ โอ้ว่า ตอนนั้นเน็ตมัน ping พอดี เน็ต ping นะคะ เน็ต ping เน็ต ping ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น นี่น่าจะ recall ก่อนไหมอะเลือดเหลือแค่นั้นคือโดนขนแท้เดียวตายแล้วน่ะ ว้าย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 โอ้โห ความพริ้วนี้ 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 นี่มานาเล่นแล้วอะเลิศ เลิศ เออลืมไปว่าเนียรีเองก็มี sustain นะคะ แต่เราเนี่ยแหละไม่น่าจะรอดแทนละ ไม่นะ ลาก่อนจริงๆ แล้วเราเป็นรองเท้าเจาะเกราะนะคะ ชิ้นแรกแล้วก็ไปต่อด้วย The Collector กันเลย เพราะเรากดเลนได้ เราคิดว่ามีโอกาสที่จะเก็บ stack The Collector ในเกมนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ไหนมาซิก็มาเลย ก็มาเลย ก็ไม่กลัวเท่าไหร่หรอกนะคะ เกมนำเงินนำขนาดนี้ เดินแบบแกล้งๆ เดินแบบแกล้งๆ นี่นะคะหมอกาน่าเรากำลังเดินมาเติม ไหน ฉันจะมีโอกาสทำได้อุ๊ย เนี้ยรีแรงมาก แรงมากคุณนะ มา ฉันจะ ulti ulti เลิศมาก เห็นคำว่า ulti อ่ะ มันเป็นท่า ท่านั่งแล้วก็ยิง ulti นะคะ คือแบบติด glam สุดๆตัวแม่เวอร์ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำด้วย ไว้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  ก็อยากจะต่อนะ แต่ติดที่ว่า ว้า skill cooldown เมื่อกี้ ว้ายว้ายว้าย skill มัน cooldown skill cooldown เออ นี่นะคะ เลิศเกิน ว้ายอย่าทำกัน อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน ได้อยู่ไหม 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 ได้อยู่ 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 เออ double kill ไปเลยนะคะ ได้ไหมได้ไหมเนี่ย ไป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  เออ ความสวย triple kill กรี๊ดฉันได้โชว์ skill แล้ว หลังจากที่โชว์แต่ skin มานาน <laughs> เมื่อกี้คือแบบ ยังดีที่ skill มัน cooldown ทันนะคะ ถ้า skill หนึ่ง cooldown ไม่ทันเราว่าก็ไม่น่าจะเก็บเซราฟีนได้นะ โชคดีที่เขายืนขนานกันพอดี มันก็เลยกระสุนชิ่งไปแบบสวยๆเลยนะคะ ได้ The Collector ละ เดี๋ยว recall กลับไปเอา The Collector แล้วก็จะมาปิดคิวฉ่ำๆกันเลยดีกว่า โอ้ยมีคนไปไม่รอดแล้ว มีคนจะไปไม่รอดแล้ว มานี่มานี่มานี่ เออ นี่นะคะ The Collector เก็บ stack The Collector ว้าย เสียดาย เมื่อกี้ถ้าได้รัวกระสุนรัวๆ น่าจะคิวได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรนะคะเนียรีเกิดก็ดีนี่รีกำลังเป็นตัวป่าที่โกงมากนะคะตอนนี้ ว้ายซาร่าซายะ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เขาวิ่งไวจังอะ ยังมีอยู่ไหม อุ้ย หายไปไหนละ เสียดาย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมายิงป้อมกันดีกว่า ไหนๆเซราฟีนก็น่าจะเพิ่งเกิด เซยก็เพิ่งกลับบ้าน เราตีป้อมทันไหมเนาะ ขอลองตีกันละกัน ยิงค่ะ ยิง โอ๊ย ถ้ายิงแบบสลับปืน สลับปืน เลิศมาก ตัวแม่ตัวมัมสุดๆ สมแล้วที่เป็นตัวขวัญใจสาวๆ และ แอล จี บี ที หลายๆคนนะคะ ของตัว Miss Fortune เดี๋ยวต่อไปเราก็จะออก Dark Blade of the Dark Tar กันนะคะ ในเมื่อเขายังไม่ได้ nerf ให้กลับไปเป็นแบบเดิมนะ คือเมื่อก่อนมันแค่แบบ ตีนัดแรกแล้วมันจะ slow เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับมาให้เวลาถ้าฆ่าได้จะทำให้เราหายตัวได้หนึ่งวินาทีด้วยนะคะ เรียกว่าทำให้อีกฝั่งเสียจังหวะไปเลยทีเดียว แล้วเมื่อกี้เราหาเงินไม่ทันมาเอามังกรกันดีกว่า ลิงครับ ลิงครับ ลงมาในบ่อครับ โอเคไปแหละ <laughs> ยิงเองก็ได้นักเลงพอ และตอนนี้เราก็ออก Dark State มาแล้วนะคะ จะมีใครเป็นเหยื่อไหม นี่แน่ มีคนโผล่เป็นเหยื่อชัดๆเลยคนนึง จะไปรอดเหรอจ๊ะ โอ๊ย มีแฟดเหรอ แรงมาก ไม่เสียดายอะ เมื่อกี้ถ้าเราเป็นคนคิวได้เราน่าจะเห็นทุกคนแบบ Dark Blade ทำงานนะคะ เสียดาย มา เซราฟีน จะต่อกรกับฉันเหรอจ๊ะ เธอจะมาสู้กับ Miss Fortune ของสองชิ้นได้อย่างไร วายคีปหมด คีปหมด รอแป๊บหนึ่ง ป้อมใกล้แตกละ มาค่ะ เราก็จะรวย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 ร่ำรวย ว้ายเนี่ยลี ระวังเด้อ โอ้โอเค มีแฟด จะรอดไหมเนี่ย ลัมเบอร์ โอ้โห เรียกได้ว่ามาทุกตัวเลยนะคะ จุดๆนี้ อย่าค่ะ อย่าค่ะ อย่าทำ support ฉันค่ะ โอเค เดี๋ยวรีแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะไหนๆก็ตรงนี้เยอะทีเดียว <laughs> เราก็มาออก Galeforce ที่เป็นรองเท้าปรับ position ของ เอ ดี เนาะ แล้วก็เดี๋ยวออกเป็นตัวของเจาะเกาะ slow นะคะ คือจริงๆตอนแรกถ้าออกเป็นเจาะเกาะตัดเลือดที่เป็น Mortal Reminder ก็ดีไปอีกแบบแหละ แต่ว่าเรามองว่าตอนนี้เราค่อนข้างจะเกมนำนะคะ ออกเจาะเกาะ slow มาทำให้มัน snowball ได้ง่ายจะดีกว่าเนาะ อีกอย่างเวลาเราไล่ตีชาวบ้านเขาก็จะหนีเรายากขึ้นด้วย หน่อยแน่ บังอาจลาดคีปฉันเหรอ เดี๋ยวลงไปช่วยข้างล่างแป๊บนะคะ โอ้ยเดินช้าจริงๆ หล่อนเดินบนน้ำจริงหรือเปล่าเนี่ยฟอร์จูน กำลังไปนะคะ กำลังไปค่ะ วายยาโอะกังโลลมแล้ว มีใครสามารถเข้าให้ฉันได้บ้าง โอ้ มีแฟดกันหมดทุกคนเลยหรือไงบ้านขายแฟดเหรอฮะ ฮะ แล้วฉันจะคิวได้อย่างไร มาค่ะ ฉันพร้อมแล้วค่ะ ฉันมีกองหนุนหลังนะคะ อย่าคิดว่ามีคนเดียวนะคะ ฉันก็แรงพอด้วยค่ะ นี่ครึ่งหลอด ว้าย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  ไปค่ะ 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 เตียนเตียนตี เออ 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 โอ้โห เมื่อกี้คืออะไรวะน่ะ หอกทีเดียวคือไปเลยเหรอคุณนะ กำลังไปช่วยนะ อย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะ ฮะ My God ท่าอะไรของฉันเนี่ย ท่าแปลกๆอีกแล้ว มาค่ะ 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 นี่ หายตัวได้ หายตัวได้ ไปต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะฉันมีบาเรีย เออ Dominating แล้วนะคะ โห ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดว่าแบบ ไม่มีบาเรียนะ เราน่าจะตุยไปแล้ว ขาดอีกร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ ขออนุญาตฟาร์มป่านะคะ จะได้เอาตังมา carry ต่อค่ะ ของสามชิ้นแล้วค่ะ ใครจะมาก็มาเลย พร้อมลิงยุงนะคะ นี่นะคะ มาจริง ขอนั่งบัลลังก์ยิงนะคะ เลิศๆเลยล่ะ เลิศๆเลยล่ะ เมื่อกี้สาดใส่สามคนไปเต็มๆ <laughs> ความแกลมนี้ โอ๊ย คุ้มจริงๆเลยนะคะ skin นี้ ไม่เสียดายที่ซื้อมาตั้ง หนึ่งหมื่น ไวคอ อันที่จริงก็รู้สึกว่าคนที่อยากได้แค่ Miss Fortune ก็ไม่คุ้มนะ แต่เราเป็นคนที่เหมาทั้งเซตอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าคุ้มนะคะ <laughs> มาแล้วค่ะ ใครต้องการคนช่วยคะ ไว้ บ้านขายแฟดเหรอฮะ โอ้ย แล้วฉันโดนลาดอีกแล้ว อะไรเนี่ย support นักลาดเวอร์ ไปยิงบารอนกันค่ะ ไหนๆป่าก็ตุย ป่าเราก็ตุยนะคะ แต่ว่าเรามี damage burst เยอะมากกว่านะ ถ้าเซราฟีนไม่มานะคะ <laughs> ถ้าเซราฟีนมาชามสีนี่แบบจบเลยนะ แล้วยกเข้ามารำอะไรอย่างนี้ แต่จะได้อยู่แหละ ได้ได้ เออ ความสวย เดี๋ยวดันเลนแป๊บนึงแล้วก็ไปออก Bloodthirster กันค่ะ นับว่าเป็นอะไรที่กันตายอยู่นะ สำหรับพวกที่มี assassin เยอะๆ อย่างเดนก้าอะไรอย่างนี้ ได้ Bloodthirst แล้วค่ะ กันตุยด้วยแล้วก็ทำให้มี sustain ด้วยนะคะ จริงๆก็น่าออกมาว่ามอเทียสเป็นชิ้นสุดท้ายนะ เพราะว่า Rumble อะแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขึ้นบ้านกันดีกว่าค่ะ เวลาได้บารอนอย่างนี้ควรจะดันป้อมนะคะ แล้วก็ให้ป่าฟาร์ม buff มาวาเล่นใน fight ต่อ แต่ขอดันกลางแป๊บนึงให้ wave มันสวยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซ้อน Aatrox กันค่ะ อุ้ยโป๊ะเวอร์ Aatrox มานี่ Aatrox มานี่เร็ว อย่าเพิ่งเดินไปตรงนั้นมานี่เดินมานี้ ไม่นะ โอ้นวงนวง ไปค่ะไปค่ะ อย่ามาสู้กับฉันนะคะ อย่ามาสู้กับฉันเหรอคะ โอ๊ยทำไมมันเดินทางนี้เนี่ย งงมาก อยู่ไหนอยู่ไหน เออ เออ แฟดเลย แฟดเลย นี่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  ปัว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 อ่า โห เมื่อกี้ถ้าเลนก้าอยู่เราไม่น่าจะรอดนะ แต่เลนก้าจะกลับบ้านไปก่อนนะคะ จะได้หนึ่งหนึ่งกับเราก็ไม่รอดอยู่แล้ว เพราะเราของนำเวอร์ แต่เมื่อกี้เขาก็ได้ยิงฟรีนะ เกือบตุยนะ ต่อให้บารอนหมดแล้ว แล้วก็มีหวันค่ะ ขออนุญาตขึ้นบ้านเลยละกัน ว้าย ใครจะตาย ใครจะตาย โอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่ อย่า อย่าทำฉัน สาด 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 อุ๊ย เมื่อกี้เกลฟอสติดกำแพงอ่ะ ถ้าเมื่อกี้เกลไม่ติดกำแพงน่าจะได้อยู่นะคะ เสียดาย แต่เมื่อกี้เราก็เล่นพลาดกันทั้งทีมด้วยแหละแบบ คือเราก็ยืนมุมไม่ดีเอง แล้วก็มุมตอนนั้นเป็นมุมของแบบเซราฟีน ยาสุโอะเลยนะคะ เดี๋ยวออกมามามาโมเทียสมาดีกว่า คือลัมเบอร์มันแรงไม่ไหวจริงเมื่อกี้แบบแทบมันจะหมดหลอดเลยอะ ค่ะนี่บัตเติร์ดนะเนี่ยเสียดาย อย่าให้มีเป็นครั้งที่สามนะคะ แต่โชคดีที่เราเกมนำมากก็เลยยังไม่ค่อยเป็นห่วงสักเท่าไหร่ ไหนฉันเห็นอะไรแวบตรงนั้นฉันเห็นอะไรแวบตรงนั้น อย่ามาทำป่าชนะ อย่ามาทำซับชนะ โอ๊ยเสียดาย ฮ่า เมื่อกี้แบบเขาหนีทันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเคลียร์ wave เลนกลางก่อน เฮ้ย แต่แบบยังไงเราก็ยก เอ็ม วี พี ให้ท่า ulti ของนางจริงๆ ถึงเรามองว่าเอฟเฟกต์จะแอบเฉยๆ แต่ว่าตัวของท่านั่งยิงคือที่สุดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคิดได้ยังไง แต่ว่ามุมที่เรายิงเมื่อกี้มันแบบออกแนวไม่ค่อยสวยไปหน่อยว่าถ้าเราเจอมุมสวยๆ ได้เห็นหน้ามิฟาจูนตอน ulti ชัด เราจะมานำให้ดู rerun กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะรอดไหมเนี่ย เรนก้าเดินมาหาแล้ว นี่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  ขอใช้ wave เลนกลางแป๊บหนึ่ง ไปเดินไปคิวชาวบ้านนะ ว้ายว้ายว้ายลิงอย่าเพิ่งตายนะ ลิงอย่าเพิ่งตายนะ นี่ ulti ใส่ ulti ใส่ เออ โอ๊ยไม่ตาย นี่ คิดว่าจะรอดจากฉันเหรอจ๊ะ ฮะ คิดว่าจะรอดเหรอจ๊ะ อุ๊ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่นะคะ ฉันมีสิ่งที่เรียกว่า Bloodthirster จ้า Bloodthirst นี่ของยังดีเลยนะคะ ต่อให้โดน nerf มาก็ยังเก่งอยู่ แต่เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเจอมุมสวยๆตอน ulti มิสฟอร์จูนแล้วเราจะมา rerun ให้ดูกัน เดี๋ยวเรามา rerun อีกสักรอบหนึ่งก่อนที่จะไปรับชมการสู้กันต่อนะคะ ก็คือเพิ่งเห็นว่านั่งเฉยๆแต่ไม่ได้หยิบปืนมายิงตอนอยู่บนบัลลังก์เหมือนปืนลอยได้อะไรอย่างนี้ ไหนจะสู้กันเหรอฮะ จะสู้กับฉันเหรอจ๊ะ นี่ อย่าคิดว่าหวังจะลาดนะ ว้าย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 มึงตาย เออ ถึง support เราจะตุยเย่วัตานาเบะไอโกะไปแล้ว แต่เราก็ฆ่าป่ากับยาสุโอะได้นะคะ ฟินน่ะที่สุดแห่งความฟิน มายิงเอลเดอร์กันดีกว่าค่ะ ฝั่งนั้นเขาต้องกันบ้านเนาะ จะยิงทันไหมเนี่ย กูยิงไม่ทันยังเลย จริงๆเราควรจะฆ่าคนก่อนที่จะยิง object นะ เพราะเดี๋ยวเขาอาจจะลัดเราได้นะคะ <laughs> โอเค โชคดีที่ผ่านไปได้ดี เพราะอีกฝั่งเขาต้องกันบ้านและเคลียร์ wave เนาะ เราก็มาเอาตัวของบารอนนาชอกันดีกว่าค่ะ มาค่ะคุณลิง อุ๊ย ถ้ายิงแบบตอแหลตอแหล มิฟอร์จูนเป็นตัวที่แบบน่าจะตอแหลที่สุดในเกมละ รองลงมาจากยูมินะคะ <laughs> ไม่มีอะไรตอแหลเท่านางแมวอีกแล้ว ฉันพูดจริง ยิงยิง เออ อุ๊ย เกือบครึ่งหลอดแน่ แต่ลัมเบิลมันถึกอะเนาะ ถ้าเป็นตัวบางๆนี่แบบ เราจะได้ว่าเราเคยเกมนำชาวบ้านมากๆอยู่ เราคือจะได้ว่ากระสุนยิงชิ่งนัดหนึ่งอะ ก็คือตุยไปเลย <laughs> นี่นะคะ จะมาสู้กับฉันเหรอคะ ยิงอุตส่าห์ปัดไปแล้ว ว้าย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 จะตายไหม ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เออ นี่ ปัวอย่ามาลองดีกับ Miss Fortune ของเต็มนะคะ มาลองดีอะไรเอ่ย ยาสุโอะหนู แต่ว่าตรงนั้นก็เคาน์เตอร์ Miss Fortune จริงแหละ คืออันนี้ก็เกมนำนะคะ ปะค่ะ มาเอาอะไรคะ มาเอาอะไรคะ มาจบบ้านแล้วกันค่ะ แล้วก็จบไปสวยๆอีกหนึ่งคลิปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้เรียกว่าเราเกิดจัดๆเลย เพราะว่าซับดีแล้วก็ตัวของ mid lane ที่ดีนะคะ เป็นเพื่อนเราเอง <laughs> เนี่ยขอบคุณเพื่อนๆที่มาเล่นด้วยกันนะมากเลยนะ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยค่ะ ความสวยอะเนาะ ความเปลี่ยนร่างตอน ulti มันแบบเป็นอย่างนี้นี่เอง ความนั่งบัลลงบัลลังก์อะไรต่างๆ คือมันอลังการมากจริงๆ แล้วก็หนีไม่พ้นการ เอ็ม วี พี นะคะ เออ ค่าขนาดนี้ให้ฉันเถอะ <laughs> ขอร้องเลย ทุกคนชอบไหมคะสำหรับสกินนี้ ส่วนตัวเราชอบมาก เพราะเป็นสกิน Exclusive ของ Miss Fortune ที่สร้างมาเพื่อ Wild Rift โดยเฉพาะเลยนะคะ และทำให้กระแสของ Miss Fortune เนี่ยเรียกว่าโอ้โห กลับมาอย่างหนักหน่วงเลยในช่วงนี้หลังจากที่ตัวของ Miss Fortune ไม่ค่อยเห็นใครหยิบมานานเลยนะ แต่เราเนี่ยเป็นคนที่เล่น Miss Fortune ในตัวของแบบ พี วี พี หรือโหมดพิเศษอยู่แล้วนะคะ เพราะใน rank เราเล่นแต่พวกซัพพง support อะไรอย่างนี้เนาะ และที่สำคัญนะคะคือก็เห็นหลายคนก็พูดจริงๆแหละที่เราพูดไปต้นคลิปว่าแบบ Miss Fortune เป็นสกินที่แพงไปจริงๆ เพราะว่าอย่างกาชาตัวอื่นน่ะมันยังมีการให้แบบเออมีสิทธิ์ออกบ้างระหว่างทางอะไรเงี้ยแต่ Miss Fortune ก็คือต้องการันตีตอนช่วงแบบ เก้าสิบถึงร้อย เท่านั้นเผลอๆก็อาจจะร้อยหนึ่งเกินเลยก็ได้นะคะ แต่เราก็เห็นบางคนก็เปิดได้ก่อนนะ แต่ก็น้อยมากๆเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นการันตีอะเนาะ ส่วนตัวเราคิดว่า หนึ่งหมื่น Y Core เนี่ยเราขอเก็บไว้แค่พวก Prestige แล้วกันค่ะ Legendary ก็อาจจะแพงไป แต่ก็อาจจะคุ้มก็ได้สำหรับตู้กาชาหรือเราอาจจะชินไปแล้วก็ได้นะคะ ซึ่งไม่ควรจะชินเลยเนาะกับอะไรที่มัน overprice แล้วก็แพงเกินไปอย่างนี้ เพื่อนๆคิดยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนตัวเราแบบชอบคุ้ม detail สวย เอฟเฟกต์สวย splash art สวย สำหรับเรา splash art เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่ามีช่วงนึงที่ที่ splash art ของ LOL Wild Rift ค่อนข้างจะ drop ลงไปเยอะเลยค่ะ ยังไงก็ตามวันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของเราเพียงคนเดียวเท่านั้น อยากให้เพื่อนๆมาพูดคุยด้วยกันนะว่าคิดยังไงกับสกินนี้นะคะ รวมถึงสกินของกาชาในเซตนี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเคียวกับมอร์กาน่าให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปหน้าและคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้ Heimerginger ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องเราด้วยนะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ